สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีคุณผู้ฟัง สวัสดี เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมในช่อง ลาว พารวย channel นะครับ วันนี้จะพบกับแนวทางของรัฐบาลไทย ในชุดบนนะครับ ประจำงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันสิบเก้า นะครับ ก็จะ นำเสนอ สูตร ให้ชมนะครับ ตั้งแต่ สิบหก กันยาแล้วกันนะครับนะ ตัวที่ชนนะครับ มีสูตรอยู่ สองสูตรนี้นะครับ เห็นว่าสองสูตรนี้ถ้าชนกันค่อนข้างที่จะมาดีนะครับ นี่ครับ ชน สี่นะครับ รอบนี้นะครับ มาที่สี่นะครับ ชนแปด กับศูนย์นะครับ แปดกับศูนย์มาที่แปด นะครับ รอบนี้ชนเจ็ดกับหกนะครับ ก็มาที่หก ชนศูนย์ รอบนี้ไม่มานะครับนะ ไม่มาแต่ก็จับคู่กันมาที่เก้าแปดนะครับ รอบนี้ชนสี่กับสาม ห้าสี่สามนะครับ ชนกันหมดเลยนะครับ มาที่สี่ห้านะครับ รอบนี้ชน ไม่ชนกันนะครับ ไม่ชนจับคู่นะครับ ไม่ชนจับคู่ของวันแรกแล้วนะครับ รอบนี้ชนที่ศูนย์ หนึ่งศูนย์เก้านะครับนะ มาที่เลขเก้านะครับ หนึ่งศูนย์เก้าที่เลขเก้านะครับ รอบนี้ไม่ชนนะครับนะ ศูนย์ เก้าแปดกับสองสามสี่หกนะครับ มาที่ศูนย์หกนะครับ วันที่สิบหก อ่าสวัสดีครับ วันที่สิบเจ็ด มกรานะครับนะ ตัวนี้ก็ไม่ชนนะครับนะ จับคู่มาที่เจ็ดสองนะครับ หนึ่งกุมภาที่ผ่านมานะครับ ชนที่เลขสองนะครับ มาที่สองเก้า รอบนี้ ไม่ชนนะครับ สิบเจ็ดกุมภานะครับ ไม่ชนนะครับ หนึ่งศูนย์เก้ากับสองสามสี่หกนะครับ ไม่มีชนกันนะครับ นั้น ถ้าไม่ชนก็มีชุดนี้นะครับ นี่ครับ ไม่ชนจับคู่ สิบเจ็ดมกราไม่ชนก็จับคู่นะครับ คู่เข้านะครับ นั้น ถ้าในสูตรนี้ก็จะได้ทั้งหมดอยู่ สิบสองชุดนะครับ ในชุดนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นเลขดับนะครับ ก็ เรามีดับที่เลขสามนะครับนี่ครับ มีเลขสามนะครับ แต่ส่วนมากแล้วจะดับที่ ส่วนนี้จะดับ ที่หลักสิบนะครับ ค่อนข้างจะเดินดีนะครับนะ เดินมานะครับ นี่ครับ งวดนี้หกนะครับ ก็เป็น ติดนะครับ แต่ค่อนข้างที่จะดับขาดเหมือนกันนะครับนะ ก็สามนี่ก็เป็นเลขที่ไม่น่ามานะครับนะ ดับอีกศูนย์หนึ่งไปดับรอบนี้ดับที่เลขศูนย์นะครับนะครับ ของเรามีเลขศูนย์มีเลขสามนะครับ ดับศูนย์เนี่ย ตัวนี้เป็น ดับขาดนะครับนะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ ถ้าท่านไหนไม่สนใจเลขดับก็ ดูเป็นแนวทางครับ ส่วนตัวนี้ ดับหลักสิบนะครับ ค่อนข้างที่จะเดินดีเลยนะครับนะ ให้ดู รอบนี้ก็ดับศูนย์นะครับนะครับเห็นว่าศูนย์นี้ดับ ทั้งหลักสิบหลักหน่วยเลยนะครับ นะครับตัวนี้ดับ หลักหน่วยนะครับ นี่ครับหลักหน่วย นั้นศูนย์เนี่ยค่อนข้างที่จะมามาได้ยากเลยนะครับนะศูนย์กับสามนะครับ เดี๋ยวให้ดูหลักสิบนะครับค่อนข้างที่จะ เดินดีนะครับ ดับหลักสิบนะครับ เมื่อที่ผ่านมาดับสามนะครับไม่มีนะครับเมื่อที่ผ่านมาดับหนึ่งนะครับก็ไม่มีนะครับดับสอง ผ่านนะครับ ดับหก ก็ผ่านนะครับหลักสิบนะครับ ดับห้า อ่าผิดไปงวดหนึ่งนะครับ นี่ครับ หลุดไปหนึ่งงวดคืองวดนี้นะครับนะ หนึ่งธันวานะครับ ที่เหลือก็เป็นนะครับดับสองดับศูนย์ ดับสามนะครับผ่านนะครับ ก็ค่อนข้างเดินดีนะครับที่เหลือก็คือเดินยาวเลยนะครับ เพื่อการไม่เสียเวลานะครับนะเป็นการย้อนหลังก็ไม่ต้อง อะไรมากนะครับ นี่ดับหลักหน่วยนะครับ ดับหลักหน่วยก็ ค่อนข้างจะเดินดีเหมือนกันนะครับ ส่วนดับคืองวดนี้นะครับ ดับศูนย์นะครับ ศูนย์คือสิบกับหน่วยนี่ค่อนข้างจะ นี่ครับถ้า เราคิดในสูตรนี้ก็คือศูนย์ก็น่าจะ ไม่ค่อยเดินนะครับกับสามนะครับ สามในหลัก สิบนะครับ ก็อีกชุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น เอามาชนกันในชุดนี้นะครับนะสามตัวนี้นะครับ ถ้าชนกันเนี่ยค่อนข้างจะเดินดีนะครับนะครับ รอบวันที่สิบหกกันยานะครับ สี่หก ห้าสี่สาม สี่หกเจ็ด สี่ห้าเจ็ดนะครับชนที่เลขเจ็ดนะครับ โทษทีครับชนที่ ตัวนี้ชน ทั้งเจ็ดทั้งห้านะครับนะหก นะครับสี่นะครับนะ ชนสี่ ชนห้านะครับชนเจ็ดนะครับ ไม่ได้ชนทั้งสามตัวนะครับก็จับคู่กันมาอยู่นะครับ คือให้ดูชุดนี้นะครับสองชุดนี้ ชุดนี้นะครับ สี่หกนะครับนะ ก็รอบนี้ ชนที่เลขแปดกับเก้านะครับนะนะครับ เลขเก้า อาจจะเห็นว่าชุดนี้นะมาหลักร้อยได้นะครับนะครับ นะครับ สามารถมาหลักร้อยได้นะครับ แต่สองชุดนี้ค่อนข้างที่จะ เดินดีนะครับในหลักสิบหน่วยนะครับหรือไม่ก็มาตัวชนนะครับ ถ้าชนสองส่วนก็คือชนแปดกับเก้านะครับก็มาที่แปดนะครับ ตอนนี้ชนเจ็ดกับหกนะครับมาที่หก รอบนี้ชนเก้านะครับมาที่เลขเก้านะครับ ถ้าชนสามสูตรนะครับนะ รอบนี้ชนที่เลขสี่นะครับนี่ครับ แต่สองคู่นี้ก็ยังจับคู่กันมาได้นะครับนะสี่ห้านะครับ ตัวนี้เก้าแปด นะครับ ตัวนี้เป็น มาแค่ตัวชนนะครับนะครับ นะครับก็จะเห็นว่าไม่ได้ จับคู่กันได้เสมอไปนะครับ ก็มีชนกันเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับ ตัวนี้ชนก็มานะครับแต่ตัวชนค่อนข้างเดินดีนะครับ นั้นเราก็ยึดตัวชนไปก่อนนะครับ นี่ชนสองกับสามนะครับมาที่สองนะครับ รอบนี้ไม่ชนนะครับสุดนี้ มาที่เก้าห้านะครับ รอบนี้ชนที่เลขเก้านะครับ ไม่มานะครับนะเก้ากับศูนย์นะครับอ่าโทษทีครับเก้ากับศูนย์มาที่เลขศูนย์ สิบเจ็ดมกราคมนะครับชนที่เลขเจ็ดนะครับ นะครับชนที่เลขเจ็ดมาที่เจ็ดสองนะครับ หนึ่งกุมภานะครับไม่ชนนะครับจับคู่มาที่สองเก้านะครับ รอบนี้ มาชนที่เก้ากับหนึ่งนะครับนะนะครับ ชนที่เก้ากับหนึ่ง ดังนั้น ถ้าจะเด่นก็น่าเด่นที่หนึ่งกับเก้าเนี่ยนะครับ ในชุดนี้นะครับส่วนตัวนี้ก็คือ สาม สี่ หกเนี่ยก็ไม่ชนนะครับถ้าไม่ชน ทั้ง สองชุดนี้นะครับ มันก็จะอยู่ในกลุ่มนี้นะครับตัวนี้ติดสาม สี่ หกนะครับ สาม สี่ หกตัวนี้ติด หนึ่ง เก้า สองนะครับหนึ่ง เก้า สอง นะครับ หนึ่ง เก้า สองชุดนี้นะครับนะมันก็ยังชนกันอยู่หนึ่ง เก้ากับสองนะครับสาม สี่ หกนะครับ ใน ชุดนี้นะครับนะก็ มีแนวโน้มสูงนะครับนะดังนั้นแอดจะจับเผื่อไว้เผื่อตัวหนึ่งนะครับ เป็นทางเลือกนะคือติด ชุดนี้นะครับ ก็คือ เก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับเป็นเลขสี่ตัวนะครับนะ ก็ อาจจะเยอะหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นเลขดับนะครับนะ ถ้าดับในชุดนี้เราดับอยู่ก็จะ ได้ตัวเลือกที่น้อยลงนะครับมันติด นะครับ ศูนย์นะครับเราตัดออกตามสูตรของเรานะครับนะไม่น่าจะมานะครับ ที่เหลือก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจับคู่ชุดนะครับนะ ก็คือ เลข ชุดนี้นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า นะครับแอดจับเผื่อมาที่เลขสองนะครับจริงๆมันติด ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับนั่นเด่นก็ตัวชนก็คือหนึ่งกับเก้านะครับ ชุดที่ติดเลขหนึ่งกับเลขเก้านะครับนี่ครับ ติดเลขหนึ่งกับเลขเก้านะครับก็เป็นตัวเด่นนะครับแล้วก็ สาม สี่ หก ติดสามติดสี่ติดหกนะครับแอด คาดว่า รอบนี้จะมีเลขคู่นะครับ ในชุด สิบหน่วยนะครับดังนั้นเราจะมาเน้นที่ติดเลขคู่นะครับ ชุดที่ติดเลขคี่ๆเนี่ย ก็ไม่น่าจะเด่นแล้วนะครับนี่ครับ ติดเลขคี่ๆนะครับหนึ่ง สามเนี่ยครับ ก็น่าจะมี ชุดเดียวนะครับที่เหลือก็เป็นเลขคู่คี่กับคู่คู่หมดนะครับ ก็ชุดเต็มก็จะประมาณนี้นะครับนะก็เน้นเด่นที่หนึ่งกับเก้านะครับ หนึ่งกับเก้านะครับแต่ว่า ถ้าในเลขคู่เนี่ยนะครับ แอดจะมาชอบที่เลข สองกับเลขหกนะครับนะ ก็จับคู่ ประมาณนี้ครับสิบหกชุดนะครับชุดเต็มนะครับแอดตัด จากชุดนี้นะครับ เลขดับเราติดศูนย์นะครับ ก็คือ ไม่น่ามานะครับนะครับ ก็ที่เหลือเป็นหนึ่ง สองนะครับมีนะครับ มีหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่นะครับ หนึ่ง หกเนี่ยนะครับ ไม่มีนะครับ ชุดเลขสองนะครับก็มีสอง สองนะครับ สอง สี่ สอง สอง อ่าสอง สามไม่เด่นนะครับนะสอง สี่ สอง หกนะครับ ก็มีเก้า สองนะครับ เก้า สี่ไม่เด่นนะครับนะเก้า สามก็ถือว่า เลขขี้ๆนะครับไม่เน้นนะครับเก้า สี่แล้วก็เก้า หก เก้า สี่มีมีเก้า หกนะครับนะนั้นแอดก็จะตัดคู่ เด่นที่ สองกับหกนะครับ ก็คือชอบในชุดนี้นะครับ สำหรับรัฐบาลไทยนะครับ ประจำวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์สองพันสิบเก้านะครับเด่น เด็กคู่นะครับสองกับหกนะครับ จับคู่ก็เก้า สองตัวเดิมเลยนะครับนะเก้า สอง สอง เก้านะครับเก้า หก สอง สี่แล้วก็สอง หกนะครับ ชอบอยู่สองตัวเป็นตัวกลับกันเลยนะครับนะ เก้า สองกับสอง หกนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ชุดบนของรัฐบาลไทยนะครับ ถ้าท่านใดชอบก็ลองดูครับหรือไม่ก็อาจจะรับชมไว้ก่อนนะครับส่วนเลขบนเรา ถ้าจะ เน้นเด่นไปก็คือเลข นี้นะครับติดเก้าทั้งบนทั้งล่างนะครับนะ นะครับ เก้า หกเนี่ยทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุขนะครับมีเงินมีทองใช้ทุกคนทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ